เทิงมหาเพชร
ผลงาน
ฮัลโหล
มาลาก็เป็นของบักเดียวเบิดแด้น่ะก็เจ้า
ปลูก
อยู่ไส
ก็กรีดให้มันเบิด
อยู่ไส
ครับกำลังสิได้ผลผลิตครับ
ออกมากินแกงหน่อไม้แม่นี่กำลังแกงนี่
สุกกำลังสิแซ่บ
อันเลี้ยวมันหมักน้อยๆต้อยๆน่ะบ่
อาหารแบบบ้านๆครับ
อยู่บ้านนี่แหละพี่อยู่สวนมันเนี่ย
ที่เมียมันเพิ่งคลอดลูกน่ะ
กู
แกง
ที่เมีย
อีตั้งกับไก่
หน่อไม้มากิน
ท้อง
อีแหละ
ข้าวป่ากัน
แล้วน่ะบ่
แมนแมน
ครับผม
เออ เออลูกค้าเสียน่ะนะลูกลูกอันลูกอัน
เออกูโทรหามึง
กู้เงิน
ครับแกง
มื้อเช้านี่บ่
นำไอ้
หน่อไม้กัน
มี
ทานอยู่เด้
ครับผม
เนาะนี่เขากำลังสิแข่งอีตั้งก็อยู่นี่มันบอกว่าเอามาแข่งพี่มันว่า
น่ะน่ะ
นั่งเก่งเนาะใหม่ออกมาเด้อ
มากินแกงหน่อไม้พอดีแล้วเร็ว
แกง กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้
มึงเห็นนั่น
อครับเด้อกำลังแซ่บกำลังนัวปลาแดกกำลังเข่า
เฮือนอีหลงบ่ที่เฮาไปนั่ง
เออ มันเคยมาอยู่
ครับ
เออแล้วมึงก็ขี่เลยเข้ามาอีกจักหน่อย
มันเคยมาอยู่
อืม
สวนอีแหล่หั่น
นั่นละ
มันเคยมาแต่
เออเลยไปอีกมันสิเป็นโค้งหักศอกมึงบ่ต้องไปตามศอกดอกมึงเข้ามาตาม
โป้งเหล่าทา
มันเขาอ้อม
อันนี้เลย
อืม
หัวนั่นน่ะ
มองเขาอ้อมหัวไว้นี่
ครับผม
มันเคยมาอยู่กับเขามาหมองนี้แหละ
บรรยากาศนาครับ ครับผมนี่ครับ
เออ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 
แบบบ้านๆเออกินข้าวปลาใกล้สุกแล้วบ่
ไก่ฟุดแล้วนี่มาแม่ มาถ่ายเอาตอนมันเดือดเดือดนี่มันกำลังเดือดอยู่
อืม ครับกำลังจะได้ที่โอ้ยเนาะ
โอ้น่ากินนะครับ
อืม
นอนหาแต่นอนไรน่ะ
ผู้ใดอยู่กรุงเทพก็ขึ้นฮอดบ้านแล้
กินข้าวบ้านนะครับเด้อมากินแกงหน่อไม้ซอดน้ำกันนี่แหละครับหน่อไม้ซอด
ว
สอดอีหลี
หน่อไม้ซอดนี่เป็นบ่แม่นหน่อไม้ไผ่นะครับเกิดจากไผ่สายพันธุ์หนึ่ง
ไฟสอด
ไผ่ซอดมามันสิหน่อน้อยๆแต่ก็แซ่บครับแซ่บครับปีหนึ่งสิปงอยู่ประมาณหนึ่งครั้งนี่แหละ
ปง
บ่ได้ปงตลอด
ปงว่าซั่น
อืม
ปง
ปงตัวเอิ้นปงตัว
บ้านนอกคัก
กับบ้านนอกเนาะสูเอิ้นปงหั่นน่ะปงกับออกอันเดียวกัน
อืมออกก็ว่าจัง
เออ มันออก
เออ
ซี่แหน่ปงละว่า
อืม
ออกนอไม่
นี่
หน่อไม้ซอดครับ
เก็บปีละเทียกับว่า
อืม
เก็บปีละเที่ยเพราะว่ามันมันมันเป็นช่วงฤดูกาลครับเป็นหน่อไม้ที่เกิดตามฤดูกาลนะครับผมเครื่องปรุงเราก็เป็น
เออกำลังเดือดๆนะไก่
บ้านๆเลยนะฮะ
ปลาแดกครับปลาแดกยานางอ่า
หาได้ตามสวน
มีเห็ด มีบวบมียอดอึบ่ยอดบักอึยอดฟักทองหรือลูกฟักทองใส่ทั้งนะครับผมปรุงเข้ากันปรุงรสครับตามรสชาติของอีสานครับผมเอาซิมเบิ่งมึงดูแม่นางมันเข้าแล้วบ่
เดือดกับข้าวคนอ้ายใจเย็น
เออ
เห็ดไปให้ละสุก
ได้แล้วบ่
โอ้โห
ขาได้ก็ตักไปเด้อสิไปนั่งท่า
จ้า
เออเอา